เปิด 10 อันดับเมืองเสี่ยงจมน้ำในอีก 50 ปีข้างหน้ามีไทยด้วยนะ อุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะทำให้ธารน้ำแข็งทั่วโลกเนี่ยละลายเร็วขึ้นเท่าตัวเลยทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นกว่าเดิมค่ะจากเดิมโลกของเราที่มีสัดส่วนน้ำทะเลเยอะกว่าแผ่นดินอยู่แล้วเนี่ยภาวะโลกเดือดก็จะยิ่งทำให้แผ่นดินหดตัวเล็กลงและน้ำก็จะเพิ่มมากขึ้น
เมืองใหญ่ถูกคาดการณ์เสี่ยงจมน้ำไม่ใช่ความเพ้อฝัน หลายประเทศเริ่มเตรียมตัวและเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น กรุงเทพประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในลิสต์เมืองเสี่ยงจมน้ำด้วยเช่นเดียวกัน เราจะปรับตัวหรือไม่อย่างไรติดตามได้ในซีรีส์ Sinkingbangkok ทุกช่องทางของทาง Spring News
KeepTheWorld คลิปนี้ค่ะปลามีเครื่องมือที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะนั่นก็คือเครื่องมือจำลองจากองค์การ Climate Central ที่มีชื่อว่า Coastal Risk Screening Tool ค่ะที่จะใช้ข้อมูลงานวิจัยในปัจจุบันนี้แหละนำไปวิเคราะห์แล้วก็จำลองออกมาเป็นแผนที่นะคะและเราค่ะก็มาจำลองดูกันสิว่าหากน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น 1.5 เมตร หรือว่าในอีก 50 ปี 70 ปี 100 ปีข้างหน้าเนี่ยเมืองชายฝั่งจะเป็นอย่างไรบ้างผลก็คือน้ำท่วมค่ะเมืองชายฝั่งเนี่ยจะจมหายไปนั่นเองค่ะและนี่คือ 10 อันดับเมืองที่เสี่ยงจะจมน้ำหายไปแน่ๆจากการจำลองของ Climate Central นะคะจะมีเมืองไหนบ้างไปดูกัน อันดับ 1 โตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะแหล่งท่องเที่ยวที่จะหายไปสำคัญนะคะคือย่านโอไดบะและก็โตเกียวสกายทรีค่ะรวมไปถึงโอซาก้าด้วยจุดเสี่ยงก็คือยูเมดะสกายบิลดิ้งและก็พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโอซาก้าอควาเรียมค่ะอันดับ 2 ค่ะมุมไบประเทศอินเดียจุดเสี่ยงที่จะจมหายไปนะคะได้แก่วัดมหาลักษมีและก็ประตูชัยอินเดียอันดับ 3 ค่ะนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาจุดเสี่ยงที่จะจมน้ำนะคะได้แก่เอลิชไอแลนด์นะคะสนามบิน JFK รวมถึงเมืองนิวออร์ลีนรัฐลุยเซียนาเมืองที่มีธรรมชาติเยอะมากๆแบบนี้เนี่ยก็เสี่ยงจมหายไปด้วยเช่นเดียวกันอันดับ 4 ค่ะจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียค่ะพื้นที่ที่จะเสี่ยงหายไปก็คือชายหาดอันโกนะคะแล้วก็เตาซุนไอแลนด์ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะได้กลายเป็นอดีตเมืองหลวงไปแล้วนะคะเพราะว่าเขาได้ย้ายไปยังเมืองแห่งใหม่แล้วที่มีชื่อว่านูซันตารานั่นเองอันดับ 5 ค่ะลอนดอนสหราชอาณาจักรนะคะแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตอย่างลอนดอนไอเนี่ยก็เสี่ยงถูกจะจมหายไปด้วยเช่นเดียวกันเห็นสูงๆแบบนี้เนี่ยก็เสี่ยงด้วยนะอันดับ 6 ค่ะโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามเมืองที่ติดอยู่กับแม่น้ำไส้งอนนะคะอย่างเช่น The Cafe Apartment ค่ะคาเฟ่หลากสีที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละแล้วก็โบสถ์นอเทอร์ดามนะคะรวมถึงเมืองทางเหนือที่จะเป็นอย่างเช่นฮานอยด้วยก็จะหายไปเช่นเดียวกันอันดับ 7 ค่ะเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะพื้นที่ที่จะหายไปก็คือทัวร์ถังเซี่ยงไฮ้เลยค่ะอย่างเช่นท่าอากาศยานนานาชาติซางไห่ผู่ตงนะคะหอไข่มุกตะวันออกเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์เมืองโบราณจูเจียเจียวนะคะเป็นต้นอันดับ 8 ค่ะอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์ค่ะเมืองที่ดูแห้งแล้งแห้งแล้งแบบนี้เนี่ยแบบนี้ก็เสี่ยงจมด้วยเหมือนกันสถานที่สำคัญที่จะหายไปเนี่ยก็ได้แก่พิพิธภัณฑ์สถานโบราณคดีราชิต National Museum ค่ะคอร์นิชถนนคนเดินริมชายหาดและก็ป้อมปราการฟอร์ตเควตเบนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณนั่นเองอันดับ 9 ค่ะเมืองดังที่มีสภาพแบบเป็นเกาะนะคะอย่างเช่นเมืองกลางน้ำเวนิสอิตาลี มาลดีฟ ทะเลสาบเดดซี หมู่เกาะกาลาปากอส และก็แอนตาร์กติกา และอันดับ 10 ค่ะ อันดับสุดท้ายก็คือกรุงเทพมหานครประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ พื้นที่ที่จะหายไปก็คือเขตบางขุนเทียน บ้านขุนสมุทรจีน เสาชิงช้า สนามหลวง อนุสาวรีย์ชัย สมรภูมิ และอีกมากมายเลยตามพื้นที่สีแดงที่ขึ้นอยู่ในแผนที่นี้ได้เลยค่ะแต่ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่านี่เป็นเพียงการจำลองเท่านั้นนะคะ การคาดการณ์ของเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าในปีนั้นๆเนี่ยมันจะท่วมมิดหรือว่าท่วมฉับพลันอย่างที่ปลาให้ดูรูปไปนะคะปรากฏการณ์เมืองจมน้ำเนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นทีละนิดทีละนิดค่ะ แบบถ้าเราไม่ติดตามเลยเนี่ยเราก็จะไม่รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าอยากรู้เรื่องราวลึกๆว่ากรุงเทพมหานครของเราเนี่ยจะจมน้ำจริงหรือไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันบ้าง ก็สามารถติดตามได้ในซีรีส์ Sinkingbangkok ได้ทุกช่องทางของทาง Spring News และเว็บไซต์ springnews.co.th KeepTheWorld เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลก